เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันก่อนนะครับใครเข้ามาช่วยแชร์ด้วยนะครับผม มาดูกันครับว่าหลอดไฟ สามสิบ วัตต์ SUNBEAM นะครับมันสามสิบวัตต์จริงไหม นะครับมาวัดกันนะครับผม ฝากช่วยแชร์กันด้วยครับเด้งไปหาใครใครเปิดเข้ามาดูแล้วฝากแชร์กันด้วยนะครับ ไม่มีคนเข้ามาดูก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะได้ทำการทดลองนี้ไว้ให้ลูกค้า หลายๆท่านได้ชมนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตัดสินใจอยู่นะครับผม ก็ จะได้ตัดสินใจกันง่ายขึ้นนะครับผม ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับผมใครเข้ามาแล้วกดหัวใจกดถูกใจทักทายกันได้นะครับลูกค้า สวัสดีลูกเพจทุกท่านด้วยนะครับผม อ่ะ ไม่งั้นไม่ต้องรอกันนานนะนะครับลูกลูกค้าครับไม่ต้องรอกันนานนะฝากช่วยแชร์ด้วยครับผมฝากช่วยแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เราเอาตัวสามสิบวัตต์นะครับสามสิบวัตต์สาม in หนึ่งนะครับลูกค้าสามสิบวัตต์สาม in หนึ่งนะครับ เปิดแสงหน่อยนี่นะครับยี่ห้อ SUNBEAM นะครับตัวนี้ยี่ห้อ SUNBEAM ครับ ก็คือแบรนด์ของเราเองเนี่ยแหละครับแบรนด์ของเรานี่ก็คือนำเข้าเองนะครับลูกค้านำเข้าเอง นะครับประกันเองนะครับแล้วก็ติดตั้งเองนะครับ ราคาถึงไม่โหดร้ายนะครับแต่คุณภาพคุณได้หลักหมื่นแน่นอนครับผม ของราคาหลักพันแต่ได้คุณภาพหลักหมื่นครับแบรนด์ SUNBEAM ครับผม นะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้เรามาวัดวัตต์กันดูนะครับผมผมมีตัววัตต์มิเตอร์นะครับผมมีตัววัตต์มิเตอร์มาวัดนะครับตัวนี้ค่าบวกลบผมขอไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะครับค่าบวกลบนะครับไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ นะครับจะมาบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องมือวัดทั่วไป ราคา ผมซื้อมาไม่แพงครับผมก็บวกลบไปเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ละกันนะตามนั้นเนาะ นะครับมาดูวัตต์กันนะครับว่าไอ้หลอดหลอดเล็กๆขนาดนี้นะครับผมมันกินไฟสามสิบวัตต์จริงไหมนะครับคู่หนึ่งสามสิบวัตต์จริงไหมนะครับ เรามาดูกันนะครับในไลฟ์นี้นะครับผม อยากให้ลูกค้า ที่ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับผมที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ จะได้รู้ว่าเออของเรานี่วัตต์เต็มจริงนะครับ ไม่ต้องโมเมว่าเฮ้ยสามสิบวัตต์จริงหรือเปล่าทำไมมึงบอกแค่สามสิบวัตต์แต่ทำไมสว่างจังเลยนะแต่ทำไมเราไปเจอตัวร้อยวัตต์แต่สว่างไม่เท่าของเรานะครับอันนั้นก็คืออยู่ที่เขาโฆษณาเนาะนะครับอยู่ที่เขาโฆษณานะครับ อันนี้หลอด SUNBEAM เอ็ม วัน นะครับผมเดี๋ยวผมมาวัดวัตต์ให้ดูครับอันนี้เป็นตัวชาร์จแบตนะครับผมผมให้ดูแค่ตัวโวลต์นะครับผมไม่ได้เสียบปลั๊กนะนี่ ไม่ได้เสียบปลั๊กนะ ให้ดูแค่ตัวโวลต์นะครับผมตัวนี้ว่ากำลังไฟตอนนี้จากแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับมาอยู่ สิบสองโวลต์จุดเจ็ด นะครับ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์นะครับตามนี้เลยนะครับตัวมิเตอร์ก็จะขึ้นอยู่ประมาณ สิบสองจุดห้า นะครับเห็นไหมครับ ผมปิดไฟก่อน อ่ะ เห็นมิเตอร์กันไหมครับผม มันขึ้นอยู่ประมาณ สิบสองจุดห้า นะครับ ซูมได้ไหม อ่า นะครับ นี่เราซูมกันให้เห็นอย่างนี้ดีกว่า เห็นตัวโวลต์วัตต์มิเตอร์ไหมครับ วัตต์มิเตอร์ตอนนี้จะขึ้นอยู่ สิบสองจุดสี่ นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนตัว ด้านขวาสีเหลืองจะขึ้นอยู่ สิบสองจุดเจ็ด ใช่ไหมนะครับ โวลต์แค่นี้ก็มองไม่เท่ากันแล้วครับผม แต่อยู่ในระดับ สิบสอง โวลต์เท่ากันนะครับผมนะ อยู่ในระดับ สิบสอง โวลต์เท่ากันนะครับ วัตต์มิเตอร์นะครับ ลูกค้าดูแค่มุมขวาล่างของจอนะครับ ของจอตัวมิเตอร์สีน้ำเงินนะครับผม ที่ขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ อยู่นะครับ ตัวนี้ ถ้าผมต่อโหลดเข้าไปนะครับ ต่อโหลดเป็นหลอดไฟคู่นี้เข้าไปนะครับ เป็นของ SUNBEAM นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกำลังวัตต์กันนะครับ ว่ามันกินวัตต์อยู่ อ่ากำลังวัตต์ที่ส่องแสงให้ลูกค้าเห็นเนี่ย มันอยู่กี่วัตต์กันแน่นะครับ ผมหลอกขายให้ลูกค้าหรือเปล่า สามสิบ วัตต์จริงหรือเปล่านะครับผม ทำ อ่า ทำไมบอกว่า สามสิบ วัตต์ แต่ทำไมมันสว่างกว่า ร้อย วัตต์นะครับผม อ่ะ อ่ะ ผมคีบให้เห็นจริงๆ จังๆแบบตรงๆแบบนี้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมหันแสงไปทางอื่นนะ เดี๋ยวดูดูกันไม่เห็น อ่ะ ติดกันแค่สองหลอดนี้นะครับ ผมต่อจากแบตตัวนี้นะครับผม ต่อจากแบตลูกนี้ลูกเดียวนะครับ กำลังไฟอยู่ สิบสอง โวลต์นะครับ กำลังไฟอยู่ สิบสอง โวลต์ เรามาดูที่วัตต์มิเตอร์กันครับ นะครับ วัตต์มิเตอร์นะครับ เขาแสดงผลว่าหลอดตัวนี้นะครับ กินกำลังวัตต์อยู่ สามสิบ วัตต์นะครับ สามสิบจุด สามสิบจุดเก้า ด้วยซ้ำนะครับผม นะครับ วัตต์นะครับ ลูกค้า กิน กินกระแสไฟนะครับ สองจุดห้า แอมป์นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ก็ยังอยู่ สิบสอง โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตกไปถึง สิบเอ็ด โวลต์นะ นะครับ นี่คือหลอดไฟของ SUNBEAM ตัว เอ็ม วัน นะครับ สามสิบ วัตต์แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วลูกค้าที่ติดตั้งไปแล้วถามว่าทำไมมันสว่างกว่าไอ้พวกหลอดเหลี่ยมๆ ร้อยวัตต์ ที่เขาบอกว่า ร้อย วัตต์หลอดเหลี่ยม ทำไมมันสว่างกว่านะครับ ถ้าใครเคยไปเทียบแล้วจะเห็นเลยว่าความแตกต่างมันแตกต่างกันจริงครับนะครับ ความสว่างของเรามันจะสว่างแล้วอีกอย่างหนึ่งแสงเราไม่ฟุ้งกระจายนะครับ มี cut off มี cut off ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มี cut off ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ แล้วลูกค้าบางคนสอบถามว่า อ้าว แล้วไฟเหลืองมันเป็น สามสิบ วัตต์ไหมอ่ะ เรามาดูกันนะครับผม ไฟเหลืองในหลอดเดียวกันเนี่ยมันเป็น สามสิบ วัตต์ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเหลืองล้วนนะครับ ดูว่ามันกินไฟกี่วัตต์ครับ เหลืองล้วน อ่ะ อันนี้ไลฟ์สดนะครับ ไม่มีการตัดต่อนะครับ เสียบกันเห็นๆแบบนี้เลยนะครับผม อ่ะ เรามาซูมดูกันครับ สามสิบ วัตต์เห็นไหมฮะสีเหลืองล้วนเราก็สามสิบนะครับสีขาวล้วนเราก็สามสิบนะครับลูกค้านะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นความรู้ ซึ่งลูกค้าบางคนเขาซื้อแต่ของถูกอ่าเห็นแต่ของถูกว่าดีแต่ผมบอกได้เลยว่าใครที่ติดอยู่ของถูกมันก็สว่างตามนั้นแหละครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกคู่หนึ่งนะครับที่ผมเอาวางไว้ตรงนี้นะครับที่ผมวางไว้ตรงนี้นะครับไม่ได้ตัดต่อไม่ได้อะไรนะลูกค้าเรามาดูวัตต์กันนะครับว่าไอ้หลอดโนเนมเนี่ยที่ไม่ใช่ของ SUNBEAM เนี่ยมันกินไฟกี่วัตต์นะครับมันกินไฟกี่วัตต์นะครับเรามาเทียบกันนะครับ ให้เห็นเห็นกันแบบนี้เลยนะครับอันนี้เราอ้างอิงด้วยอุปกรณ์นะครับไม่ใช่คำพูดเราอ้างอิงด้วยอุปกรณ์ไม่ใช่คำพูดนะครับเห็นไหมสามสิบวัตต์ ขึ้นโชว์หลาแบบนี้เลยนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวเราถอดตัวของ SUNBEAM ออกก่อนนะครับผมถอดของ SUNBEAM ออกเนาะ นะครับอ่ะผมแอบมาก่อนนะอ่ะเรามาดูตัวนี้ครับคู่นี้นะครับ คู่นี้มันไม่ใช่เป็นหลอด SUNBEAM นะครับเป็นหลอดโนเนียมที่ผมซื้อมาถูกๆในพวก ช้อปปิ้งออนไลน์นะครับในพวกช้อปปิ้งออนไลน์เนาะ ไม่พูดแบรนด์เนาะเดี๋ยวเขามาฟงมาฟ้องเอา อ่ะอันนี้นะครับสายไฟนะครับก็เป็นของคู่นี้นะครับกล่องเกิ่งของของเขามาหมดเลยนะ บอกแล้วว่าหลอดหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยหน้าตาเหมือนกันนะครับแต่มาดูกำลังวัตต์มาดูความสว่างนะครับมันแตกต่างกันมากมายนะครับลูกค้าครับเมื่อกี้ใครดูไปแล้วนะครับสามสิบวัตต์เห็นเห็นนะอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมคีบตัวหลอด อ่าไม่มีแบรนด์นะครับ ไม่รู้แบรนด์อะไรเนาะ มาดูวัตต์กันครับ ชึบชึบ อ่า อ่าแสงออกมาเห็นไหมแสงเหมือนกันเลยสีขาวแสงสีขาวเหมือนกันเลยนะครับลูกค้าเรามาดูวัตต์ที่โชว์อยู่ที่วัตต์มิเตอร์กันครับ อ่าซูมดูปึ๊บนี่เห็นไหมฮะ กินอ่า คือพลังงานที่ใช้ไปเนี่ยมันใช้ไปแค่สิบเจ็ดวัตต์นะครับสิบเจ็ดวัตต์เท่ากับหลอดข้างหนึ่งยังไม่ถึงสิบวัตต์เลยนะลูกค้าหลอดเดียวยังไม่ถึงสิบวัตต์เลยนะแต่ของเราเนี่ยข้างละสิบห้า สองหลอดสามสิบวัตต์เต็มๆเลยนะครับนะ เป๊ะๆเลยนะครับผมเอามาให้ดูกันแบบนี้ให้เทียบกันเห็นๆแบบนี้ครับนะแสงสีขาวแสงออกมาเหมือนกันนะครับผมไม่เถียงหรอกนะครับหลอดก็หน้าตาเหมือนกันนะครับหลอดหน้าตาเหมือนกันอะไรเหมือนกันทุกอย่างแต่ความสว่างมันไม่เท่ากันลูกค้าครับแล้วก็คือ ถ้าเราได้เทียบกันแล้วเนี่ยความแสงสว่างที่ลงท้องถนนเนี่ยมันคนละเรื่องนะครับผมแสงสว่างที่ลงท้องถนนมันคนละเรื่องนะครับดูไอ้หลอดโนเนมนะครับซื้อถูกๆจากช้อปปิ้งออนไลน์มานะครับดูกิน อ่าเขาเรียกว่าปล่อยกระแสวัตต์นะครับออกมาแค่สิบเจ็ดวัตต์เท่านั้นนะครับเห็นไหมลูกค้า นะครับอันนี้เราไลฟ์สดกันให้เห็นเห็นแบบไม่ตัดต่อนะครับสายไฟนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้เสียบปลั๊กนะผมไม่ได้เสียบปลั๊กปลั๊กอยู่นี่ นะตัวนี้มันเป็นที่ชาร์จแบตนะครับผมให้ดูโวลต์เฉยๆนะ พยายามมาให้ดูโวลต์เฉยๆว่าตอนนี้แบตเตอรี่เราเนี่ยมันกี่โวลต์นะครับโวลต์ตกขนาดไหนแล้วคุณลูกค้าจะได้ยินเสียงพัดลมที่ดังมาก จากตัวของแบรนด์โนเนมเนาะ อ่ะได้ยินไหม ดังกว่าแอร์ผมอีก ดังกว่าพัดลมแอร์อีก อ่ะให้ดูวัตต์กันอีกทีนะครับตัวนี้ สิบเจ็ดวัตต์เห็นไหมคู่หนึ่งนะครับ คู่หนึ่งปล่อยอ่าปล่อยแสงให้เราได้แค่สิบเจ็ดวัตต์ นะครับซื้อของถูกแสงมันออกมาได้จริงนะครับผมไม่เถียงหรอก นะครับบางคนบอกโอ้ยซื้อมาแค่ไม่กี่บาทไม่ถึงพัน นะครับคุณมาดูคุณภาพก่อนนะครับดูคุณภาพกันก่อน ของเราไม่ได้ มโนว่าโอ้ยสามสิบวัตต์จริงไหม หลอกลูกค้าหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนาะ ตามนี้ ใครมีอะไรสอบถามในไลฟ์ไหมครับผมใครมีสอบอะไรสอบถามในไลฟ์ไหมหรือใครเข้ามาแล้วนะครับ อยากสอบถามเรื่องไหนมาหน้าไลฟ์สดได้เลยครับผมสอบถามกันได้เลยครับตอบ มีข้อมูลผมตอบให้ได้หมดครับลูกค้านะ อ่ะผมมาออกก่อนนะครับ ใครอยากดูใครมาไม่ทันนะครับอยากดูของ SUNBEAM ว่าสามสิบวัตต์จริงไหมก็ พิมพ์เข้ามาได้เลยครับผมพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ ประกันมีแน่นอนหกเดือนนะครับ อ่ะมากันต่อครับพอดีเน็ตเน่านะครับคุณเสียโดยที่อยู่ดีมันพังเองก็ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับใครเคยเคลมของกับผมนะครับ ก็พิมพ์บอกกันได้นะลูกค้าครับพิมพ์บอกกันได้นะ นะครับแบรนด์น้องใหม่แต่คุณภาพหลักหมื่นแน่นอนครับ ราคาไม่กี่บาทครับผมติดตั้งโคตรถูกเลยผมบอกได้เลยนะถูกมากของใช้คุณภาพทุกอย่างครับขนาดฟิวเรานะครับผมนี่ ฟิวเรานะครับเป็นฟิวแบบนี้เลยนะครับ กันน้ำนะครับ อันนี้ไปดูในช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะเส้นนี้เขาขายกันอยู่ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทเลยนะ ร้อยกว่าบาทนะครับ สายใหญ่นะสายใหญ่หนาทองทองแดงหนานะครับ สวิตช์กันน้ำนะครับสวิตช์กันน้ำของเราก็มีนะครับ อันนี้สวิตช์กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบนี้ ก็ประกันหกเดือนเหมือนกันนะครับสวิตช์ไม่มีใครเขารับประกันนะแต่เราก็รับประกันให้หกเดือนนะ สวิตช์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเห็นใครเขารับประกันให้นะ ผมบอกลูกค้าทุกคนเลยนะครับใช้ให้พังครับใช้ให้พังนะครับ แล้วก็มาเคลมได้นะครับไม่ต้องกลัวมันจะพัง วันนี้คนดูน้อยใส่ไม่ค่อยมีคนแชร์ให้ อ่ะในไลฟ์นี้มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับไม่มีผมจบไลฟ์แล้วจะได้เป็นคลิปสั้นๆให้ลูกค้าได้ดูกันง่ายๆนะครับผมนะครับจะได้ไม่ต้อง เปิดดูกันนานเนาะ ของเหมือนกันจริงอ่ะไม่เถียงหรอกหน้าตาเหมือนกันไซส์ขนาดเท่ากันนะครับผมแต่ความสว่างวงจรวงจรมันคนละแบบเลยนะครับไม่เหมือนกันแน่นอนครับ มีใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับหรือใครเข้ามาดูไม่ทันอยากดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าสามสิบวัตต์ของเรามันสามสิบวัตต์เต็มไหมจริงไหมนะครับก็แจ้งมาได้ครับผม หรือดูย้อนหลังได้ครับเดี๋ยวผมจบคลิปนะครับเดี๋ยวผมจบไลฟ์นี้แล้วก็ไปดูย้อนหลังกันได้ครับอันนี้เราวัดด้วยอุปกรณ์นะครับผมวัดด้วยอุปกรณ์นะ ไม่ได้วัดด้วยปากครับ พอลูกค้าบางคนเขาติดตั้งไปนะครับผมเขาบอกอ่าผมบอกสามสิบวัตต์นะครับติดตั้งไปเสร็จเขาบอกอุ้ยทำไมมันสว่างกว่าไอตัวหลอดเหลี่ยมร้อยวัตต์ มันคนละเรื่องเลยเขาบอกงี้นะลูกค้าบอกมา อ่าอันนี้ก็เลยมาเทียบวัตต์ให้ดูนะครับว่าเออ ไอหลอด หลอดโนเนมหน้าตาเหมือนกันเนี่ยนะครับมันกินวัตต์เท่าไหร่ มันปล่อยวัตต์ให้เราได้เท่าไหร่ ไอหลอดของเราที่เอามาขายเนี่ยไอประกันหกเดือนเนี่ยสามสิบวัตต์เนี่ยมันสามสิบวัตต์จริงไหมนะครับ ก็เอามาให้ดูกัน วัดด้วยอุปกรณ์ให้เห็นเห็นกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวใครเข้าไปดูใครที่เพิ่งเข้ามานะครับรบกวน อ่าเดี๋ยวไปกดดูหน้าเพจเอาอีกทีแล้วกันนะครับผมไปดูย้อนหลังเอานะครับนะลูกค้า ขอบคุณมากครับผมใครที่ช่วยผมแชร์ครับ ขอบคุณมากครับ